สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมของเซ่นไหว้ก่อนอ่าแห่แก้บนนะคะ
มาเจาะกล้อง
นี่นี่เจาะเจาะนะเจาะ
มันมันเจาะบ่ได้เจาะนะเขาว่าเขาเขาว่าให้เขาเจาะ
เฮ้เจาะแล้วตัวนั้น บาดแล้ว
เจาะ
บ่แม่นมันอันแตกบ่น้อ
เจาะ เจาะบ่ได้ <laughs>
ปกติเขาบ่เคยเห็นจังซี่นะ
โอ้ย นี่มาเส้น
แกะ
มาตัวเอมาตัวเอด้วย
บ่ เฮาบ่นำเอา
แกะออกว่ะ
เส้นแบบร้องเออ
เฮาเอาตัวนี้ไก่คือบ่เอาเอาแต่ตัวนี้
เออ
ถ้าไก่เจาะคอบ่เอา
เอาแต่ บ่เอาบ่เอา มันผิดประกรรมเฮาไม่มีหยังดอก
บ่ได้ มันพิษ
ด้วยดิด้วยดิ
เอาเขามา
ผู้ใดเฮ็ดไก่
เข้าดิผ้าเข้าดิ
เขาเขา เอาเขามานำเขา
ผ้าเข้าดิ
ไปเอาเขา
ฮะมาเขามา
เขากับน้ำ เขากับน้ำเปล่า
เขากับน้ำ
มามา
อันนี้มันเจาะคอบ่ได้
เจาะคอบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่
จ้า เดี๋ยวผิดประกรรม
เออเอาไว้เอาไว้นั่นแหละเอาไว้
เอาไว้เลย
เออไว้ดิเออ
ไหนนางรำหนู
นางรำคุณ
นางรำอันยุพุ่น
พี่
เออ
เอาต้องแห่มากเลยเนาะ
แม่นแฮ
โอ้
แต่ว่าอัน เพิ่นมาบ่ได้ดอกเพิ่นเพิ่นก็บ่เปิดเผยเลยแหล้ว
อืม
แม่นคุณวังเขาบ่มาอยู่แล้ว
โอ้บ่ได้
อืม
เออ
มันก็บ่ทันเป็นทางการ
เดี๋ยวก็โดน
แม่น
ใบแดงใบเหลืองใบแดง
เนี่ย
หิวแล้ว หิวแล้ว อยากกินบักขามแล้วบัดนี้
เอาสูตรหลังอีกก็ได้ แต่งตั้งเอาแบบว่าบ่ได้เป็นแล้วยังค่อยมาเอาอีกทีนึงอีกก็ได้
พวกนี้ยังบ่มีหยังเลยบ่กล้า <laughs> ย่านจะโดน
ย่านจะโดนอย่าง แต่ผมเลยเหรอถอย แต่ผมเยอะเลยผมเห็นอยู่บ้านวะของของ
ฮะ
ของหมู่หมู่ของที่
อยากขี่ไหม
มันสิมีคนหนึ่งกับ
อยาก
เอ้า
มีคน
ขี่ไหม
อาหอยบ่นั่น ฮะ โอ๊ย ถ้าปิดปากป้าก็บ่ฮู้ว่าเป็นไผเนาะ
ตกใจเลย ตกใจแล้วผู้สมัครอ่ะ
เย้
เออมันบ่ได้สิบเปอร์เซ็นต์
เย่
มา
แต่คะแนน
ไปถ่ายรูปกับช้างไหมนับแล้วนับอีกไม่สอนกัน
อ่า ตอนนี้ก็หลังจากที่รอข้าวนะคะ มาไหว้ พ่อโอเล่ก็จะอ่า แต่งตัวอ่าพ่อโอเล่จะแต่งตัวแล้วนะคะ แต่งตัวแล้ว อ่าพ่อโอเล่กำลังจะใส่แยงนะคะ ใส่เยงใส่เยงแต่งตัวแต่งตัวก่อนแห่นะคะ ก่อนแห่แก้บนนะคะ
แลนเมียนได้ชน เมียนได้ บ้านยมูอ่ะ
อ่าแต่งตัวให้พ่อโอเล่ก่อน เดี๋ยวพี่งามค่อยแต่งหลังนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องจะได้หล่อๆนะคะ เริ่มแต่งแล้วจะได้หล่อแล้วนะคะ จะได้หล่อแล้ว
สวัสดีครับผมพบกับช่องลุงเป็นคนบุรีรัมย์นะครับวันนี้
มาแล้ว พี่งามมาแล้ว พี่งามจะแต่งตัวเหมือนกัน <laughs> อ้าว กินรอก่อนพี่งาม กินด้วยแต่งตัวด้วย พ่อก็แต่งลูกชายก็แต่งนะคะ
ลากระทายดูวะทายแบบนี้ น้องนางชัยน่ะดิ
พ่อเล็กก็ใส่แยงนะคะ น้องวาเลนไทน์ก็เอ้ยน้อง น้องงามโชค แม่ดาวก็ลืมน้องวาเลนไทน์ น้องงามโชคก็แต่งตัวนะครับ จะได้รอแล้ว จะได้รอแล้ว
เอางามถอยถอย
จะได้รอแล้ว
เหยียบเอากล้วยเลยถอยมา
น้องงามถอย น้องงามถอย ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน เหยียบกล้วย เออ
อ่าเรียบร้อย
<laughs>
เรียบร้อยนี่คือดูสวยงามใช่ไหม ตอนนี้ก็ กำลังจะแต่งตัวให้พ่อรูปหล่อครับ พี่งามโจ้กับคนรูปหล่อครับผมกับคุณพ่อครับผมพ่อโอเล่ครับผมแต่วันนี้พ่อพลต้อง
นิ่งๆนิ่งๆจะได้รอรอ เออ จะได้รอรอนะครับ
พลกับแม่ดาวได้ ได้มาดูงานของพี่งามกับพ่อโอเล่ครับผมว่า
นี่เหยียบกล้วยอีกแล้วถอย
จะ
ถอย
น้องวามากับน้องรับพี่โชคด้วยพี่งามโชคด้วยครับผม
อ่า ถอย ถอย
โอ้ อันนี้พี่งาม
จะได้รอ เออ เว้นมาค้างชน <laughs> เตียนมาข้างหน้า เตียนมาข้างหน้า เออ เออ <laughs> อ่าพอดีเฮ้ยเตียง
ยังยังยังดึงลงอีกดึงลงอีกยังไม่ได้
เตียงมาตินเต็ก โมข้างในตินเต็ก มันยาวข้างหนึ่งสันพอพอพอ ยาวข้างหนึ่งสันข้างหนึ่ง <laughs>
อยู่เลยวะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะรอแล้ว
ก็ แต่งตัวเริ่มเริ่มจะรอนิดนึงแล้วครับเริ่มจะรอแล้วครับ
จะรอแล้วเริ่มจะรอแล้ว นู่
นักงาม
ตะยั่ววะบอ
โอ้ยเหยียบกล้วยหมดแล้วงาม
เอ๊ะมาขันหาเด้อ
เขาครูเขาให้มันใจเขาแล้วบอก
ไปถามพวกเขาอยู่พุ่นค่ะถามพวกเขาอยู่พุ่น
ใช่ครับ พระเขา พระเขา พระเขาเซ็นนั่นดิ พระพระเขาไหม เขาแกงของหวานยังสิไหมพระเขามาไหวไหม โอ้ยไม่ต้องมี
<laughs>
ได้ไหม พระเขาคนน้ำเด้อดิ
ใส่ปลอกขาใส่ปลอกขาจะได้รอรอจะได้รอรอพี่งาม
เดี๋ยวพี่งาม
จะได้รอแล้วครับ ดูพ่อโอเล่ใกล้จะเสร็จแล้วน้องงามก็ใกล้จะเสร็จเหมือนกันใส่ปลอกขาแล้วนะคะ ใส่ปลอกขาแล้วค่ะ
เด้น้องเอ็ด
โอ้โหน่าอร่อยจังเลยกินด้วยแต่งตัวไปด้วยนะคะ
พี่งามถอยก่อนลูกถอยก่อน
โอ้ย
พี่งามอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆจะได้รอรออยู่นิ่งๆนิ่งๆ
ต่อใช่เลยนี่
นิ่งๆครับจะได้รอรอครับ เหยียบกล้วยเละตุ่มเป๊ะเบิดแล้วนานา
ใส่อะไรให้ฉันวะเนี่ย
เอา
ใส่อะไรให้ฉันเนี่ย
<laughs>
เดินเดิน ไปเด้อ เออสักทีเด้อ
โอ้ยบอยู่นิ่งเลยจ้ะบอยู่นิ่งเลยเอาอยาก
โอ้ยนี่โอ้ย
อยาก อยากไปสัมผัสไอ้ต้นสะเดา <laughs>
โอ้โหหล่อเลย
รอแล้วรอแล้ว
อืมเท่จัง เท่จุงเบย
รอแล้วค่ะเริ่มรอแล้วค่ะทั้งพ่อและลูกเลย
เท่มากๆเลยครับ
ติ้วติ้ว
หล่อ
ใส่
ควานก็ก็ควานใหม่วันแรกครับวันนี้งานนี้
<laughs>
กับควานใหม่ครับผมควานใหม่เลย
นกการสัน
แต่ก็
นก
แต่ก็เลี้ยงช้างมาหลายเชือกแต่ก็เป็นควานใหม่ของพี่งาม
ใส่ปลอกขาเสร็จแล้วเหลือแต่อ่า
ไม่รู้พี่งามจะเอาหางตีหูหรือเปล่าไม่รู้ครับผม
ข้างหน้า <laughs>
เมื่อก่อนเขาเป็น ควานของไม่วาด
อ๋อแต่ก่อนเป็นควานของแม่วาดครับ
ครับ
อืม
แล้วเขาก็หายไป
อ๋อครับ
กับกลีบ
เพิ่ง
กลีบกลีบเมฆ
เพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมา
หายไปกับกลีบเมฆครับเพิ่งกลับมาครับผม
แล้วเขาก็ ไม่ใช่ไม่ใช่กลับมาครับโผล่ครับ
เตยังแต่ไปอินเยอะ
โหล
ฮะชอน
โผล่
ตะปูเองแต่ไปอินเยอะชุดนะ ชุดวิไปอินไปอินมาคางเออตีมาคนนี้เออเจ้าเฮย
เตรียมมาคะแนนเตียนนาย เออ โอเคโอ้ยเท่จริงๆ
อ่าพ่อพ่อโอเล่โอ้พ่อ <laughs> พ่อโอเล่ก็เสร็จแล้วโอ้โหใส่เงงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ร้อยงานหล่อมากเลยครับ
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ โอ้โหได้ชุดหล่อกันแล้ว
หล่อจริงๆเลยหล่อจริงๆเลยเท่
หล่อแล้วเอาหันมาหันมา
จะแต่งตัว
โอ้เท่แล้วทีนี้โอ้โหหล่อแล้วครับหล่อแล้ว
โอ้สวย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 
อ่าพี่งามพี่งามหล่อแล้ว
สวยรูดูดีครับ เหมือนลิเกเลยครับผมตอนนี้
<laughs>
เหมือนลิเกคณะดังๆชนิดหนึ่งครับคณะหนึ่งเลยครับโอ้
ดูไปไปแต้มสีเข้ามานะไปแต้มสีเข้ามานะ
ย <laughs> ดีนะถ้าเป็นวาเลนไทน์ไม่ได้แต้มขนาดนี้แล้วนี่ดึงลงหมดแล้วครับผม
เก่งแล้วค่ะ
เออเริ่มเก่ง
พี่งามออกงานบ่อยเก่งแล้ว
เก่งแล้วต้องไปอีก
น้องวาเลนไทน์ยังไม่เคยออกงานเลย <laughs>
เป็นงานแรกก็อืม
โอ้โห เท่เลยทีนี้ เท่ระเบิดเถิดเทิงไปเลย
รอขนาดนี้เลย
สิกินนี่ยังสิกินใบยังเอากิน
โอ้อยากกินเรียกว่าต้น
อยากกินอยากกิน
อยากอยากกินได้กินไม่ได้กินไดโนตะโกแล้วลูก
นะ เรียบร้อยแล้วค่ะรอแล้วค่ะ รอแล้วค่ะ รอแข่งกันเลยพ่อกับลูก
อืมหล่อขั้นเทพเลย
อืมค่ะรอแล้วนะคะ ก็แต่งตัวรอแต่งตัวรอนะคะตอนนี้ก็แต่งเสร็จแล้วรอเจ้าภาพมานะคะ ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ